สวัสดีครับวันนี้ทำน้ำพริกปลาทูแต่แนะนำให้ใช้ทูน่าแทนจะได้ทำง่ายๆแบบนี้นะ โอเคครับมา ตัวนี้กระเทียมครับกระเทียมย้ำเลยพี่กระเทียมไทยน้ำพริกเนี่ยใส่กระเทียมเพื่อให้หอมทีนี้เวลาแกะกระเทียมเนี่ยกระเทียมไทยเนี่ยความอร่อยมันอ่ะมันต้องติดเปลือกนิดๆมันถึงจะหอมนะกระเทียมครึ่งกำมือมาดูหอมใส่หอมมาให้เยอะกว่าเทียมกระเทียมประมาณเท่าหนึ่งนะครับเวลาทำน้ำพริกนะใช้เนื้อหอมเยอะๆเนื้อหอมเนี่ยมันจะทำให้ให้น้ำพริกเราเข้มข้นด้วยนะครับเข้มข้นด้วยเครื่องด้วยแล้วก็จริงๆแล้วหอมมันก็คือมันจะให้ความหวานโอเคผมขอพวกนี้ไปล้างก่อนเลยเพื่อความสะอาด ล้างสะอาดแล้วเอาลงไปเผาเลยพี่ เดี๋ยวเผาหอมไปก่อนเพราะว่าหอมมันจะสุกช้ามันหัวใหญ่เดี๋ยวค่อยเอากระเทียมกับพริกลง ถ้าพี่ใส่ลงไปหมดพร้อมกันเดี๋ยวปัญหาคือพริกกับกระเทียมมันไหม้ก่อนหอมยังไม่สุกอ่ามาถึงพริก ชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยแต่บอกเลยว่าสีแดงเนี่ยเอาพอมีให้มันออกเผ็ดๆให้สีสวยๆแต่ให้เน้นพริกสีเขียวมันจะให้ความหอมแล้วเวลาพี่กินน้ำพริกเนี่ยถ้าพี่ได้ความหอมจากพริกอ่ะมันจะชวนกินมากกว่าผมจะใช้สีเขียวมากกว่าสีแดงประมาณเท่าตัวเลยวันนี้ผมใช้สีเขียวประมาณแปดเม็ดนะแล้วก็สีแดงแค่ประมาณสัก สามสี่ เม็ดพอนะครับเหมือนเดิมล้างนิดนึงเพื่อความสะอาดปลอดภัยเอาละครับผมอ่ะลงแล้ว หอมลงไปก่อนพริกกระเทียมลงตามอ่ะโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมผักกินเคียงไว้ก่อนสวยๆนะ แตงกวานะครับมะเขือผักกาด อยู่และแค่นี้คุณผู้ชม เริ่มสุกแล้วครับเกรียมๆดำๆอย่างเงี้ยหอมอร่อยอ่ะทีนี้เวลาทำน้ำพริกอะครับพี่จริงๆแล้วครกเนี่ยมันมีความต่างกันระหว่างครกหินกับครกไม้หลายๆคนไม่รู้ถ้าพี่จะทำน้ำพริกหรือจะทำเครื่องอะไรที่มันละเอียดละเอียดเนี่ยในหลักความเป็นจริงพี่ควรใช้ครกหินมันจะตำง่ายกว่า นะครับแต่ถ้าพี่จะทำอะไรแบบพวกส้มตำหรืออะไรที่มันเป็นเหมือนคลุกเคล้าเฉยๆอ่ะพี่ใช้ครกไม้ได้ อ่ะปิดไฟแล้วง่ายๆเคล็ดลับคืออันนี้ของผมมันไม่ดำมากนะผมไม่เอาออกเลยนะผมใช้หมดเลย เกรียมๆอย่างนี้ ทีนี้เอาทั้งหมดใส่ลงไปในครกตำตอนที่มันร้อนมันจะง่ายมากถ้าเอาไว้ให้มันเย็นแล้วมันจะตำยากมากเลยพี่ตำเลยตอนนี้ ผมตำละเอียดแล้ววันนี้ได้ทูน่าเป็นทูน่าใน ในน้ำแร่ก็จะไม่มีรสชาติอะไรเปิดนิดนึงไม่ต้องเปิดหมดนะพี่เปิดนิดเดียวแล้วเทออก เนี่ยครับแล้วก็ใส่ลงไปแทนเนื้อปลาทูนี่แหละเออน้ำก็ลงไปได้นิดๆเพราะมันเป็นน้ำแร่ นะครับเราก็จะได้เอ่อตำไปแล้วมันก็จะได้มีน้ำออกมาด้วยนะครับบางคนก็ปกติเวลาทำน้ำพริกบางคนก็มาใส่น้ำอุ่นอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มันเป็นน้ำแร่ก็ใส่ลงไปได้เลยมันก็หอมด้วย นะครับแต่ก็อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันท่วมไป ครับแล้วคราวนี้ก็แค่ยีให้เข้ากัน คราวนี้เราก็มาปรุงรสกันโอเคอ่ะน้ำมะนาวเปรี้ยวนำเค็มตามรสจัดได้เลยพี่ใส่น้ำมะนาวไปประมาณสองช้อนโต๊ะน้ำปลาสักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับ พี่แล้วดูสิพอมันใช้ทูน่าเนื้อมันเยอะมากเลยไม่เหมือนปลาทู
แล้วกลิ่นไม่เหม็นเลยอะปกติบางคนจะไม่ชอบกลิ่นทูน่าอันนี้มันกลิ่นไม่เหม็นเลย
อ่า ไม่เหม็นไม่เหม็นครับผม
ต้องลองค่ะพี่ค่ะอร่อย
ต้องลองแล้วก็ทำง่ายมากครับผมอ่า เอาละครับตัวนี้
มันดีตรงที่มันไม่มีก้างด้วยค่ะพี่
อ่ามันจะไม่มีก้างมันไม่ต้องแกะมันไม่เสียเวลามาย่างปลาทูหรืออะไร อะไรทั้งสิ้นนะ